มือบุญบั้งไฟ
สวัสดีครับร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา 2อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
อ้ายยังจำได้ น้องหาน
โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับเจ้าของร้านซับโพไพรแท็กเตอร์
เมื่อครั้งหลายปีตอนนั้นเคยย้อนตำนานผา
วันนี้พามาชมสินค้าหนึ่งรายการครับเป็นรถไถคูโบต้า M8540 ครับคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี
แดงนางไอ ด้วยสัญญา
55 ครับจดทะเบียนปี
สิบ่ ให้ลมคือน้องหาน
55 อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นนะครับได้ผานดินหน้าและผานพวน
ไงอีกจักซาดผาแดงนางไอ
7 เป็นของคูโบต้านะครับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่
สิหากันไอ
6,200 กว่าชั่วโมง
บ่วายสา
เครื่องเกียร์ปั๊มดีเลี่ยมพร้อมนะครับคันนี้
ยแน่ คือทอดคือเก่าแม้หักสองเฮา
สำหรับราคาอยู่ที่ 629,000 บาทครับ
สิสุดทางผ่าน
629,000 บาท ท่านใดสนใจโทร 062-495-5957 ครับ
ใจอายก็ยังยืนยัน ถึงศาสตร์นี้นำบ่ได้
ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา 2 รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดนะครับ
เป็น แฟน
ร้านตั้งอยู่ที่
อายสิจูดบั้งไฟ
อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
แล้วกาคำไปบอกพระยาแท
ท่านใดสนใจโทร 062-495-5957 ครับ
น ว่าผาแดงยังมันยังแก่นรอต่อสายแนน
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามทางช่องทาง YouTube Facebook ของอนุพงษ์โพไพรครับ
นางไอขอ งอา
YouTube Facebook ของซับโพไพรแท็กเตอร์ TikTok ของอนุพงษ์โพไพร 062-495-5957 ขอบคุณครับ